Makes me wanna cry. Never gonna give you. Makes me wanna cry. Never gonna give you.
แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ดิฉันขอกราบเรียนเชิญอาจารย์กนกรัตน์ดูการค่ะ
Never gonna give you.
แล้วก็สำหรับหลายรายนะคะที่ส่งใบสมัครมานะก็เป็นกรณีของแบรนด์ด้วยนะคะก็เลยอยากจะให้เข้าใจในบางเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานด้วยก็เลยจัดสัมมนาเรื่องนี้ขึ้นมาในหัวข้อ นะกระบวนการมาตรฐาน นะคะงานแพทเทิร์น สำหรับการสร้างแบรนด์
It makes me wanna cry. I know, I'm never ever giving you up. You're always gonna feel my love. This thing is so damn crazy. Boy, I just wanna be down. Let me come around for you. Oh, it makes me wanna cry. I know, I'm never ever giving you up. You're always gonna feel my love. This thing is so damn crazy. Boy, I just wanna be down. Let me come around for you. Oh, never gonna give you up.
สวัสดีค่ะ ชื่อจุฑามาศมณีวงศ์ ตอนนี้ก็อายุ 27 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์ในเน็ตอะค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เคยขายส่งแล้วก็ขายปลีกค่ะ แต่ตอนนี้ทำในเน็ตอย่างเดียวเลย ที่มาเข้าร่วมสัมมนาครั้งนี้ก็คือสนใจเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์นะคะ อยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง
ค่ะ ชื่อธนาพรเจริญความสิริกุลนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหิดลอินเตอร์ คณะธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ คือสนใจอยากจะลองเริ่มทำธุรกิจเป็นของตัวเองก็เลยแล้วได้ message มาจากพี่ที่ทีมงาน แพทเทิร์น ไอที ก็เลยสนใจอยากเข้ามาดูว่ามีรายละเอียดอะไรที่ให้ความรู้เราได้บ้างค่ะ
คือตอนแรกก็คือไม่รู้เลยว่าควรจะทำเริ่มตรงไหนอะไรยังไงบ้าง พอได้มาสัมมนาก็จะได้ guideline ว่าควรจะเริ่มจากตรงไหนอะไรยังไงตั้งแต่การกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่เราจะทำสินค้าของเราออกมา กำหนดแนวทางรูปแบบสินค้าแล้วก็ตั้งแต่เริ่มการผลิต ก็จะได้แนวทาง guideline อะค่ะเป็นแนวทางของเรา ได้สำคัญก็คือ ส่วนของกำหนด กลุ่มเป้าหมาย ที่จะตรงกับสินค้าของเราแล้วก็ ส่วนเรื่องการ ผลิตการ ออกแบบอะไรสินค้าอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ flow chart แล้วก็พวกเริ่มทำแบรนด์จะเริ่มยังไง แล้วก็เรื่อง pattern basic พื้นฐานของการทำ แพทเทิร์น นะคะ ค่ะก็คุ้มค่านะคะ ถึงว่าบ้านจะอยู่ไกลแต่ว่ามาถึงแล้วอาจารย์มี เป็นกันเองแล้วก็แนะนำว่า แพทเทิร์น จะทำยังไง แล้วก็เราควรเริ่มเป็นยังไงแบบผ้าเป็นยังไงแบบ ความรู้ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าสำหรับคนที่คิดจะสร้างแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองอะค่ะสมควรที่จะมาอบรมในครั้งนี้นะคะเพราะว่าจะได้ความรู้ที่เรายังไม่เคยได้รู้อะไรอีกหลายอย่างเลยอะค่ะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนให้ลองมาฟังดูนะคะ เพราะว่าอาจารย์ใจดีแล้วก็เป็นกันเองมากเลยค่ะแบบได้ความรู้ จะได้กลับไปใช้ในวิชาที่ตัวเองสนใจนะคะ
Makes me wanna cry. Never gonna give you up.